สหรัฐมือถือสากปากถือศีลเมื่อประกาศคัดค้านไม่ยอมรับเขตอิทธิพลของรัสเซียในกรณียูเครนนี้ ถ้าหากพวกสถาบันและกลุ่มผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐจะสามารถทำอะไรได้ตามใจแล้วสหรัฐจะไม่มีวันปล่อยให้พวกชาติเพื่อนบ้านของตนสามารถที่จะเลือกสรรทิศทางที่จะก้าวเดินของพวกเขาเองในการลุกรานยูเครนของรัสเซียในหลายๆทางเลยเป็นเรื่องใหญ่โตเกินกว่ารัสเซียเสียอีกเป็นเรื่องใหญ่โตกว่าเพียงแค่ยูเครนทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเน็ด ไพรซ์ได้ประกาศเอาไว้เช่นนี้ตรงนี้มีหลักการหลายๆประการที่กำลังตกอยู่ในอันตรายแต่ละประเทศและทุกๆประเทศมีสิทธิ์ในอธิปไตยในการวินิจฉัยตัดสินนโยบายการต่างประเทศของตนเองมีสิทธิ์ในอธิปไตยในการวินิจฉัยตัดสินด้วยตนเองว่าตนจะเลือกคบค้าสมาคมกับใครในเงื่อนไขของการเป็นพันธมิตรของตนเป็นหุ้นส่วนของตนและตนปรารถนาที่จะกำหนดทิศทางสำหรับการก้าวเดินไปทางไหนก็ได้เขาบอกก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนก็เคยได้เน้นเอาไว้เมื่อปีที่แล้วว่าทางสหรัฐไม่ยอมรับไม่รับรองในเรื่องเขตอิทธิพลพร้อมกับกล่าวต่อไปว่าแนวความคิดนี้ควรที่จะเกษียณอายุไปแล้วภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองและนี่ก็เป็นถ้อยคำที่ฟังดูแล้วเหมือนมีคุณธรรมสูงส่งแต่ถ้าว่ามันเป็นเพียงคำพูดที่ว่างเปล่าเพราะว่าเห็นได้ชัดเจนว่าสหรัฐนั้นไม่เคยนำเอาหลักการเช่นนี้ในการเอามาใช้ในซีกโลกตะวันตกตัวอย่างเช่นที่คิวบาซึ่งยังคงต้องทุกข์ทนลำบากอยู่ภายใต้มาตรการห้ามค้าขายที่สหรัฐนำมาบังคับใช้เป็นเวลา หกสิบ ปีแล้วในเรื่องนี้บวกเข้ากับโรคระบาดใหญ่โควิด สิบเก้า และการที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หันหัวเลี้ยวกลับจากนโยบายมุ่งสู่การเปิดเสรีในยุคโอบามาโดยที่คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยังคงรักษานโยบายในการลงโทษคิวบาอย่างรุนแรงเช่นนี้เอาไว้ต่อไปอยู่และก็ได้ตีกระหน่ำใส่เศรษฐกิจของเกาะคิวบาอย่างหนักหน่วงเวลานี้อาหารและยาเวชภัณฑ์กลายเป็นของหายากซึ่งชาวคิวบาวัยหนุ่มสาวและพวกที่มีหัวไปทางเป็นผู้ประกอบการจำนวนมากพากันเดินทางออกไปจากประเทศเพราะว่ามีแรงบีบคั้นกดดันเช่นนี้ก็มีส่วนสำคัญทีเดียวที่จะทำให้เกิดกระแสการประท้วงซึ่งได้สร้างความตื่นตะลึงขึ้นในเกาะแห่งนี้เมื่อ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วในความเป็นจริงแล้วคิวบาก็ยังใช้ระบอบการปกครองแบบมีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวและก็ยังคงกดขี่ปราบปรามอย่างหนักต่อความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากของทางการแล้วก็มีการห้ามค้าขายและนโยบายที่เกี่ยวข้องอื่นๆนั้นประสบความล้มเหลวใช้ไม่ได้ซึ่งใช้ไม่ได้ผลกับคิวบามาตลอด หก ทศวรรษและผ่านยุคสมัยของประธานาธิบดีอเมริกันมาแล้ว สิบเอ็ด คน ปัจจุบันชาวคิวบาก็ยังคงได้รับการยกย่องชมเชยในเรื่องความพยายามทางด้านมนุษยธรรมของพวกเขาด้วยการจัดส่งแพทย์ไปช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้นในทั่วทั้งโลกกำลังพัฒนารวมทั้งโลกที่พัฒนาแล้วไม่เพียงเท่านั้นทางสหรัฐกับคิวบาก็ยังมีความร่วมมือกันความพยายามที่จะปราบปรามการลักลอบค้ายาเสพติดและการกำจัดขีดวงลัทธิก่อการร้ายด้วยกระนั้นมาตรการการห้ามค้าขายก็ยังคงถูกบังคับใช้อย่างต่อเนื่องจนถึงเวลานี้เป็นการลงโทษประชาชนคิวบาไปจนกว่าพวกเขาจะกำจัดรัฐบาลซึ่งสหรัฐไม่ยอมรับนี่ช่างเป็นการให้โอกาสแก่ชาวคิวบาสำหรับการเลือกเส้นทางของพวกเขาเองเสียนี่กระไรคิวบานั้นไม่ใช่เป็นเพียงประเทศเดียวหรอกที่สหรัฐยังได้บังคับใช้มาตรการแซงชั่นคว่ำบาตรแบบโหดๆกับเวเนซุเอลาและนิการากัวสำหรับการที่ประเทศทั้งสองยังคงรักษาระบอบการปกครองที่วอชิงตันได้คัดค้านเอาไว้แม้กระทั่งการออกมาตรการแซงชั่นรัสเซียเมื่อเร็วๆนี้ทางฮวนเซบาสเตียนกอนซาเลสซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสที่ดูแลกิจการในซีกโลกตะวันตกอยู่ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้พูดว่ามาตรการเหล่านี้จะทำขึ้นมาในลักษณะที่มันมีผลกระทบต่อพวกรัฐบาลซึ่งมีการติดต่อผูกพันในทางเศรษฐกิจกับรัสเซียดังนั้นเวเนซุเอลาเริ่มรู้สึกถึงแรงบีบคั้นกดดันนี้นิการากัวก็จะเริ่มรู้สึกถึงแรงบีบคั้นเช่นเดียวกันในเวลาเดียวกันนี้เองพวกสถาบันและกลุ่มผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคงแห่งชาติทั้งหลายของสหรัฐกำลังส่งเสียงเตือนดังขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่จีนได้เข้ามาเกี่ยวข้องมีส่วนอยู่ในซีกโลกตะวันตกมากขึ้นทุกทีซึ่งจีนในเวลานี้กำลังกลายเป็นคู่ค้าชั้นแนวหน้าของละตินอเมริกาเช่นเดียวกับที่กลายเป็นแหล่งที่มาระดับนำของการลงทุนโดยตรงของการให้ความสนับสนุนการเงินแก่ในภูมิภาคนี้ด้วยความสนใจที่จะทำให้จีนเองสามารถเข้าถึงสินค้าโภคภัณฑ์ส่งออกต่างๆได้อย่างมีความมั่นคงปักกิ่งได้เข้ามาช่วยเหลือภูมิภาคนี้ภายหลังวิกฤตการณ์ภาคการเงินในปี สองพันแปด โดยการลงทุนซึ่งได้สร้างงานและ ช่วยลดความยากจนในภูมิภาคระหว่างเกิดโรคระบาดในคราวนี้ฝ่ายจีนยังรีบจัดส่งวัคซีนและยังคงแสดงความต้องการผลิตภัณฑ์ของละตินอเมริกาอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นในสหรัฐว่าจีนกำลังสนับสนุนสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าเป็นรัฐบาลประชานิยมในละตินอเมริกาตั้งแต่อาร์เจนตินาไปจนถึงเวเนซุเอลาพวกนักยุทธศาสตร์บนเก้าอี้นวมทั้งหลายต่างกำลังเสนอความคิดเห็นออกมาแล้วถึงวิธีการตอบโต้ในสิ่งที่พวกเขาได้บอกว่าเป็นภัยคุกคามซึ่งมาจากจีนทั้งในด้านการค้าและการลงทุนและการให้ความสนับสนุนทางด้านการเงินอีแวน เอลลิสผู้เป็นศาสตราจารย์อยู่ที่สถาบันยุทธศาสตร์ศึกษาได้เขียนรายงานชิ้นหนึ่งให้ศูนย์เพื่อยุทธศาสตร์และการระหว่างประเทศศึกษาที่ใช้ชื่อเรื่องว่าการเตรียมพร้อมสำหรับความเสื่อมถอยลงของภาวะแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ในละตินอเมริกาและแคริบเบียนโดยเสนอว่าสหรัฐไม่ได้มีทรัพยากรต่างๆสำหรับที่จะแข่งขันกับจีนในเรื่องการลงทุนและการให้ความช่วยเหลือแก่ภูมิภาคนี้และเพื่อชดเชยกับการขาดแคลนเช่นนี้เอลลิสได้เสนอแนวความคิดอย่างน่าตกใจให้กับสหรัฐสร้างสมกำลังทหารอย่างกล้าวในภูมิภาคนี้ดำเนินการลุกรานในด้านการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อดิสเครดิตรัฐบาลใดๆก็ตามที่เป็นมิตรกับจีนและก็กระตุ้นส่งเสริมศักยภาพของขบวนการต่อต้านอิทธิพลจีนรัสเซียและอิหร่านแน่นอนทีเดียวให้ sanction คว่ำบาตรพวกที่แตกแถวด้วยอีกด้วยอย่างหนึ่งในทัศนะเช่นนี้จากโรเบิร์ตเคแกนคอลัมนิสต์ที่เขียนให้แก่วอชิงตันโพสต์ผู้เสนอความเห็นเอาไว้ในบทความตีพิมพ์วารสาร Foreign Affairs สหรัฐว่าควรยอมรับว่าตนเองต้องแสดงบทบาทเป็นเจ้าใหญ่เหนือใครๆในระดับโลกเขาเขียนเอาไว้ว่านี่เป็นหน้าที่ไม่ใช่เป็นทางเลือกแล้วก็บอกว่าประเทศที่ทรงอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจวัฒนธรรมได้แผ่อิทธิพลต่อรัฐอื่นๆได้เพียงด้วยการปรากฏตัวขึ้นมาเท่านั้นหนทางที่วัตถุขนาดใหญ่กว่าในอวกาศจะส่งผลกระทบกระเทือนต่อพฤติกรรมของวัตถุต่างๆที่มีขนาดเล็กกว่าก็คือใช้แรงโน้มถ่วงของตนดึงลากเอาและการที่สหรัฐได้เข้าไปพัวพันกับเรื่องต่างๆก็เพราะว่าสิ่งที่สหรัฐนั้นได้เสนอนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างแท้จริงต่อผู้คนจำนวนมากของโลกทว่าในซีกโลกที่ตนเองอาศัยอยู่แรงดึงลากด้วยแรงโน้มถ่วงนั้นไม่ได้มาจากสหรัฐที่อยู่ในภาวะเสื่อมถอยหรอกหากมาจากจีนที่ กำลังก้าวพังงาดต่างหาก จีนกำลังเสนอทั้งตลาดเงินทองการลงทุนรวมไปถึงโมเดลในการปกครองนั่นคือทุนนิยมที่มีลักษณะเฉพาะแบบของจีน ถ้าหากพวกสถาบันและกลุ่มผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคงแห่งชาติสามารถที่จะทำอะไรตามใจแล้วสหรัฐจะไม่มีวันปล่อยให้พวกชาติเพื่อนบ้านของตนเลือกสรรทิศทางที่จะก้าวเดินของพวกเขาเองหรอกสหรัฐจะผลักดันทั้งในเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อการเสริมความแข็งแกร่งให้แก่พวกชนชั้นนำผู้ช่อฉนและการข่มขู่กระทั่งบังคับใช้มาตรการแซงชั่นลงโทษพวกที่ไม่ยอมเข้ามาอยู่ในแถวด้วยโมเดลการปกครองที่ประสบความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดทั่วทั้งซีกโลกตะวันตกพฤติการมือถือสากปากถือศีลของสหรัฐนั้นเป็นเรื่องสามัญธรรมดาในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตัวอย่างเช่นฝ่ายรัสเซียและฝ่ายจีนมีการหยิบยกกฎหมายระหว่างประเทศขึ้นมาอ้างอิงอยู่บ่อยๆถึงแม้ว่าพวกเขาพร้อมที่จะกระทืบเหยียบย่ำเมื่อพวกเขาเห็นว่าจำเป็นต้องทำเช่นนั้นขณะเดียวกันทางสหรัฐก็เป็นแชมเปี้ยนผู้ต่อสู้เรียกร้องในเรื่องกรอบระเบียบที่ยึดโยงอยู่กับกฎเกณฑ์โดยที่ทางสหรัฐนั้นเป็นผู้จะทำกฎเกณฑ์เหล่านั้นขึ้นมาและเมื่อมีความปรารถนาก็พร้อมจะแนะนำตัวเองให้ได้รับการยกเว้นจากกฎเกณฑ์เหล่านั้นด้วยหลักการของการเคารพชาติต่างๆและเคารพในสิทธิของพวกเขาที่จะเลือกเส้นทางของพวกเขาเองนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีงามประการหนึ่งบรรดาประเทศในซีกโลกเดียวกันกับสหรัฐอเมริกาต่างมุ่งหวังให้สหรัฐประพฤติปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ด้วยไม่ใช่แค่เพียงเทศนาสั่งสอนเท่านั้น